สวัสดีค่ะ แม่เลื่อนหัวหยุงหัวหยองอยู่ในสวนค่ะพี่น้องค่ะ แม่เลื่อนพาไป เอามื้อนี้ก็เบิดมื้อพี่น้องบ่ทันได้มาให้พี่น้องชมเนาะสิพาพี่น้องชมมีหยังแหน่ค่ะพี่น้องค่ะ ปาไปเบิ่งอยู่ในยุนอันนี้อยู่ในแวกคูดเนาะค่ะเนาะพี่น้องว่ามีหยังตามกันมาจ้า พริกค่ะพริกกะลักงามจ้าพี่น้องค่ะ ปีนี้เพิ่นสิทันเป็นหมากเพิ่นสิทันหนาวบ่พี่น้อง ปีกายนี่กำลังสิเป็นลูกเป็นหน่วยเพิ่นก็หนาวมา อันนี้แม่นผักปังเด้อค่ะเด้อผักปังจากบ้านเฮาล่ะค่ะพี่น้องนี่ซื้อเมล็ดพันธุ์มาจากบ้านเฮาค่ะพี่น้องมาปลูกเพิ่นก็เป็นยาเด้อค่ะพี่น้องจังค่อยเอามาปลูกเนาะกินผักให้เป็นยากินผักให้เป็นประโยชน์ค่ะพี่น้องค่ะ นี่ก็มาพริกนี่ล่ะค่ะพี่น้องต้นพริกกำลังงามกำลังขึ้นค่ะพี่น้องค่ะ นี่ก็พริกใหญ่พริกหยวกพริกปอพริกก้าค่ะหน่วยเท่ากำปั้นนี่เด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อนี่สองต้นเพื่อนร่วมสวนเพื่อนให้ มื้อนี้มาหยังพี่น้องมื้อนี้มาขยาย ใบโหระพาจ้า นี่พี่น้อง ขยายใบโหระพานี่ ผักแมงลักกาบ่ทันได้ขึ้นพี่น้องขึ้นมาจักสิเป็นผักแมงลักคือเป็นหยังแน่บ่นี่พี่น้อง นี่บ่ทันได้ขึ้นอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ เอามาทางนี้ก็มาขยายผัก ขึ้นช่ายค่ะพี่น้องไว้ถ้าใส่ต้มยำเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เอามาให้พี่น้องเบิ่งชมนำกันค่ะมาหัวมาสวนนี่แหละค่ะพี่น้องแม่เลื่อนพาไปคนมักเฮ็ดคนมักทำค่ะพี่น้อง นี่อันนี้ก็ว่าแม่นก้าผักแมงลักค่ะคือสิมันเป็นผักโหระพาเบิ่งก่อนค่ะสิขึ้นมาเป็นหยังเนาะจ้าเนาะ นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ใบผักนางเลิศเอาออกมาจากบ้านค่ะพี่น้องมาตั้งใส่แดดนี่เพิ่นสิเป็นจังไดให้บ่นี่พี่น้อง กำลังสิขึ้นผักนางเลิศ ต่อมานี่ก็บักเขือเทศเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะลูกเขือเทศนี่เขือเทศกำลังสิขึ้นกำลังสิใหญ่จ้าพี่น้องจ้า เอาพาพี่พาน้องมาส้มหัวส้มสวน มานี่ก็แม่นผักถั่วลันเตาอะค่ะพี่น้อง ถั่วลันเตารุ่นใหญ่ค่ะพี่น้องนี่เห็นบ่ ลมพัดก็สิได้หาไม้มาอันแนบเพิ่นไว้อยู่ดอกค่ะพี่น้องลมพัด ยันยอดเพิ่นหักจ้าพี่น้องค่ะ นี่เนาะเอามาให้พี่ให้น้องส้มน้ำเนาะค่ะเนาะ เอาคนนั้นเฮ็ดหยังสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ เออค่อยตัดหญ้าตัดหญ้าว่าสั่นเพิ่นว่า <laughs> นี่ล่ะพี่น้องตัวช่วยตัวช่วยค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ปาสิพาพี่น้องไปเบิ่งอีกมีผักหยังแหน่อีกเนาะค่ะเนาะ มานี่ค่ะพี่น้องค่ะ สลัดค่ะพี่น้องสลัดแก้วผักกาดแก้วบ้านเฮากับพี่น้องอันนี้ อันตัดอยู่สดนี่ไปแล้วชุดหนึ่งค่ะพี่น้องแปลงหนึ่งสิเฮ็ดเป็น3ชุด4ชุดค่ะพี่น้องมันพอสิกินทันเนาะ นี่ค่ะชุดที่สองกำลังสิเบิดแล้วค่ะพี่น้องค่ะนี่ชุดที่สองนี่ก็ไปหลายต้นแล้วค่ะพี่น้อง สลัดผักกาดแก้วค่ะพี่น้อง กินพันเมี่ยงห่อเมี่ยงสุดยอดเลยค่ะพี่น้อง เม็ดพันธุ์มาจากบ้านเฮาเด้อค่ะเด้อบ่แม่นสลัดฝรั่งสลัดไทยจ้า สลัดไทยสลัดไทยจ้า ต่อมานี่ก็เป็นคะน้าจ้ะพี่น้องคะน้าบ่ทันได้เปิดดอกค่ะพี่น้องผักปลอดสารค่ะพี่น้องค่ะ ก็สิมีใบจังปังจังแป้งแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะหวังว่าอาทิตย์หน้า ก็สิปล่อยออกได้แล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะนี่ นี่พุ่นอยู่โซนนางพุ่นเพิ่นสิเป็นยอดตุปุค่ะ อันนี้สิเป็นยอดอันแหลมๆออกซ่อมดอกค่ะพี่น้องพันธุ์นี้เนาะบัดนี้พุ่นพันธุ์อยู่พุ่นสิเป็นยอดตุปุยอดใหญ่ๆค่ะพี่น้องค่ะ นั่นพันธุ์นี่เป็นยอดใหญ่ๆยอดใหญ่ๆตุปุต้นเพิ่นสิเป็นตุปุค่ะพี่น้องค่ะใบเพิ่นก็เป็นใหญ่ๆมนๆเนาะใบแตกต่างกันอยู่ค่ะนั่น ส่วนนั่นก็เป็นผักเขียวปีเด้อค่ะเด้อพี่น้องแต่บ่ได้ขยายออกเพิ่นก็สิบ่ต้นใหญ่ต้นตากดอกเพิ่นก็สิแหลมๆขึ้น ต่อมาก็เป็นผักกาดขาวพี่น้องซ่อมผักกาดขาวเห็นบ่พี่น้องคะ นี่พี่น้องคะผักกาดขาวซ่อมดอกผักกาดขาวค่ะพี่น้อง นึ่งใส่ปลา ลวกกินกับน้ำพริกสุดยอดเลยเด้อค่ะพี่น้องคะนี่ นี่งามๆผักปลอดสารค่ะ ผักปลอดสารนำให้พี่ให้น้องส้มจ้าพี่น้องคะ คุณผักปลอดสารค่ะ นี่ผักกาดซอยมากาแต่ก่อนๆหมู่พุ่นค่ะพี่น้อง ผักกาดขึ้นได้แค่นี้ล่ะค่ะว่าสิไว้ถ้าเอาแนวเอาพันธุ์เพิ่น เพิ่นสิพอได้แนวได้พันธุ์บ่พี่น้องว่า เออ มันมีแมงน้อยๆมาตอมดอกเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ แล้วพี่น้องเอามาให้พี่ให้น้องซบนำเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ฝาก ขอบคุณหลายๆที่มาติดตามชมจนจบคลิปเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ